อ่าโอเคครับ มาข้างหน้าอีกสักนิดนึงก็ขึ้นเลขแปด ผัดคันเร่งปึ๊บ
โอ้ย
เรียบร้อยครับผม
ซูมอยู่
โอเคนี้บินเดินทางนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่านผมพล N สาม F ดี ไอ วาย ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะทำงานเฮลิคอปเตอร์ Size ห้าร้อย นะครับลำนี้ก็จะเป็นงาน ที่จะเอามาซ่อมเซตใหม่นะครับผมกล่องเดิมเป็น BitX แล้วก็เอาออกนะครับ ใส่เป็น กล่องที่มี จี พี เอส แล้วก็จะดัดแปลงหางให้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ แล้วก็เบื้องต้นเปลี่ยน speed นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับของเดิมที่ติดลำมาเป็นรอบ normal นะครับ มันไม่ใช่ super soft นะครับ มีปัญหาในการในการปล่อยรอบ นะครับผม พอปล่อยรอบแล้วตัวลำจะค่อนข้างกระชากและบิดนะครับ เพราะว่ากล่อง เอช วัน ปล่อยรอบด้วย idle นะครับผม เพราะฉะนั้น speed ตัวนี้ใช้ไม่ได้อันตรายนะครับผม ลำจะพลิกโคตรได้นะครับ เพราะมันจะกระชาก ก็ใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับ Hobby Wing นะครับ ตัวนี้เป็น วี สาม นะครับผม ร้อย แอมป์ก็โอเคครับผม เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับก็ เปลี่ยน speed แล้วก็ทำการ ออกแบบตัวชุดจับหางที่เป็นมอเตอร์ brushless แล้วค่อยทดลองกันนะครับ ครับผมตอนนี้ก็นะครับรื้อออกมาหมดทุกอย่างแล้วนะครับ นี่นะครับก็เหลือแค่ตัวเฟรม เปล่าๆนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมีเปลี่ยน main gear ด้วยนะครับ เพราะว่า main gear เขาล้มนะครับผม นี่นะครับชุดหางถอดมาแล้วแยกหมดทุกอย่าง โอเค คราวนี้ก็เดี๋ยวเหลือนะครับ ทำการ ทำจุดติดตั้งมอเตอร์ brushless ที่บูมหาง แล้วก็ติดตั้งกล่องเซตครับผม แล้วค่อยทดสอบบินครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันเลยนะครับ นี่นะครับผม Size ห้าร้อยนะครับผม พอแยกชิ้นส่วนแล้วเหลือแค่นี้เองนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับก็ทำการใส่ main gear แล้วก็รื้อชุดหาง แล้วก็ใส่บูมกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ แต่ว่าปัญหาที่เจอนะครับก็คือตรงนี้ต้องต้องแก้ไขนะครับ สังเกตว่าเห็นไหมครับ pinion กับฟันของ main gear อยู่ห่างกันเยอะมากนะครับ ให้ดูใกล้ๆนี่นะครับ ครับผมอันนี้เราก็นะครับเอาตัวเวอร์เนียนะครับ วัดขนาดต่างๆของตัวบูมนะครับผม แล้วก็ตัวรูที่จะใส่ฟินนะครับ แล้วเราก็เขียนแบบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสั่งพิมพ์ออกมานะครับ แล้วก็มาทดสอบใส่ดูนะครับ ว่าผ่านหรือเปล่านะครับ ไม่ผ่านก็แก้แบบแล้วพิมพ์ใหม่ โอเคครับผม ลุยครับโอเคครับ อันนี้เราก็ test รอบสองนะครับผม ปรับแก้ให้อาการดีที่สุดนะครับผม เดี๋ยวมาทดสอบบินนะครับโอเคครับ position hold นะครับ อันนี้ลมพัดไปทางนี้นะครับผม ผมก็เลยหันหางขวางลมนะครับ เพื่อให้เช็คอาการกันของกล่องนะครับผม อันนี้ก็ position hold นะครับ แล้วก็ตัวหางนะครับ ใบหางก็เปลี่ยนเป็นสาม blade นะครับผม เพราะว่าสอง blade ใบมันยาวนะครับ แต่ว่าตัว blade ที่เป็นใบกลับทิศอ่ะ มันยังดูอ่อนนิดๆนะครับ ผมเลยใช้เป็นใบสาม blade ใบสาม blade เนื้อมันจะหนากว่า และใบมันจะหดสั้นลงมานะครับผม ก็จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องปลายใบอ่อน
ขึ้นสูงเมื่อกี้เห็นสวยค่ะ เพราะว่ามันเห็นชัดเลย
เดี๋ยวสิ ผมจะดู blade ครับ
อ๋อ ขอโทษค่ะ
ผมจะถอยลงมาเพื่อดู track ครับ โอเค เดี๋ยวผมเช็ค track ใหม่นะโอเคนะครับ หางก็พยายามกันลมอยู่นะครับ อย่างนี้โอเคไหม ประมาณนี้ป่ะ
อีกค่ะ ที่จะให้ดูซ้ายขวาใช่ไหม
อ่าอันนี้เช็ค stabilize นะครับ ซ้ายปล่อย ขวา ปล่อย หันหาง ถอยหลัง ปล่อย เดินหน้า ปล่อย โอเคครับ ปรับเกณฑ์หางแล้วเปลี่ยนหางเป็นสามเบสนะครับ ก็ดูโอเคขึ้น โอเคนี้บินเดินทางนะครับ อ่า ลอง วงกลมเลขแปดนะครับผม โอเค อันนี้วงกลมอัตโนมัตินะครับ นึกว่าดีขึ้นกว่ารอบแรกนะ
ค่ะ
หางนะครับ ตัวหางดีขึ้นกว่ารอบแรก นี่ครับ โอเค สั่งเบรกปุ๊บ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวเดินไปข้างหน้าหน่อยเนาะ ลงลงมานิดนึงนะครับ อันนี้ไม่ใช่ stick center นะครับ เราก็เลยต้องเลี้ยงความสูงด้วยตัวของเราเองนะครับ stick คันเร่งไม่ได้เป็น auto center อันนี้เลขแปดนะครับ ลมแรงนะฮะ ลมแรงมาก โอเคครับผม อันนี้บินเลขแปดอัตโนมัตินะครับ โอเคเลย พอปรับเกณฑ์แล้วก็เปลี่ยนเบสหาง ผมว่าดูดีขึ้นเยอะนะครับ อ่า โอเค วันนี้เรามา เดี๋ยวสั่งเบรกนะครับ เดี๋ยวให้เขากลับหันหางมาหาเราก่อน สั่งเบรกปุ๊บ ลำก็หยุด โอเค เต็มจอดครับ ไปห้าร้อยสวยๆเลยนะครับผม ดัดแปลงหางเป็น brushless ดูเนี่ย สำหรับ Size ห้าร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ งานดัดแปลงผมถือนานหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ากลไกชุดหางมันถูกตัดออกไปนะครับ จนทำให้ชุด head มันลื่นมากๆนะครับ ตอนนี้มันยังไม่หยุดหมุนเลยเห็นไหมครับ เพราะว่ามันเป็นฟรีอิสระนะครับผม เพราะเนื่องจากว่าพอดัดแปลงหางเป็น brushless แล้วเนี่ยไม่มีกลไกใดๆในบูมเลยนะครับผม ก็เลยหมุนนานหน่อยครับผม ยังไม่หยุดหมุนเลย ก็จะเป็นมันก็จะเป็นการเพิ่มข้อดีของเขานะครับ ก็คือชุด head เขาก็จะมีความอิสระไม่มี load เพิ่ม เพราะว่ามันไม่ต้องไดเกียร์ไปทดส่งให้กับหางนะครับผม หางก็เป็นอิสระ head ก็เป็นอิสระแยกออกจากกัน คุมหางด้วยรอบของมอเตอร์แทนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เริ่มหยุดแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับผม งานดัดแปลงครับผม อันนี้ก็เป็นการปรับแก้ให้ดีขึ้นนะครับผม เพราะว่ารอบแรกที่บินนะครับ เขาก็บินได้บินดีปกติ แต่ว่าเวลาที่เราสั่งวงกลมเลขแปดที่หางจะมีอาการนิดหน่อยนะครับ จึงต้องปรับแก้ที่ตัว mechanic กับตัวกล่องเพิ่มเติมนิดนึงครับผม ครับผมหลังจากที่เราบินเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เพิ่งลงมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คชุดไฟกันนะครับว่ามัน match หรือยังแบตอุ่นๆนะครับแบตเตอรี่นี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะถูกรีดพลังงาน ตรงนี้เป็นพลังงานเป็นตัวจ่ายพลังงานหลักนะครับผมมอเตอร์นะครับนี่มอเตอร์นะครับ ร้อนพอประมาณเอามือแตะได้นะครับผม อันนี้ก็โอเคธรรมดานะครับ ที่ผมจะต้องให้ความสำคัญขอพิเศษคือมอเตอร์หาง อ๋อมอเตอร์หาง สบายเลยครับ ร้อนน้อยกว่ามอเตอร์หลักอีกครับผม เพราะว่าเขาเป็นการจ่ายไฟที่ระบบแบตเตอรี่หกเซลล์นะครับ ผมจึงต้องให้ความสำคัญกับมอเตอร์หางหน่อยนะครับ ถ้ามอเตอร์หางไม่ match ร้อนจนเกินไปต้องเปลี่ยนครับ แต่เนี้ยโอเคครับผมใช้ได้เลย อ่าเพราะว่าเราเซตทุกอย่างเพิ่มเติมนะครับ จึงทำให้เขาอาการบินดีขึ้น โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ มาเล่น อาร์ ซี ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ